สวัสดีค่ะ พบกับช่องแซ่บยั่วบายบุ๋มนะคะ วันนี้บุ๋มก็พาทุกคนมาทำเมนูที่ข้างนอกนะคะ ทำอาหารข้างนอกค่ะ เอาดอกันค่ะ เพราะว่าจะเป็นเมนูปลาทอดนะคะ เราก็เริ่มจากการนำปลาของเราค่ะ มาล้างค่ะ มาล้างให้สะอาดนะคะ ปลานิลนะคะ วันนี้ใช้เป็นปลานิลนะคะ ซื้อมาจากตลาดก็ให้เขาทำเสร็จให้เรียบร้อยเลยนะคะ เพราะว่าการที่บุ๋มต้องมานั่งทำคือบุ๋มก็จะทำไม่เป็นนะคะ ต่อจากนั้นก็จะเราก็จะใส่เกลือค่ะ ใช้เกลือล้างนะคะ วันนี้ ล้างแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาเกลือมาแล้วก็ลูบๆถูๆออกนะคะ ให้เมือกปลาแล้วก็อันนี้คาวแล้วก็เลือดของปลาออกนะคะ เราก็จะล้างให้แบบ สะอาดสะอาดเลยนะคะ นี่ถูตามอันนี้นะคะ ให้เมือกของปลาแล้วก็ เลือดนะคะ ออกได้ดีนะคะ ก็จะลดความคาวของปลาลงค่ะ เดี๋ยวเราก็มาล้างกันเลยค่ะ ต่อจากนั้นเราก็นำน้ำสะอาดมาล้างเลยนะคะ ล้างด้วยน้ำสะอาดสัก สองสาม น้ำนะคะ เอาเลือดเอายางออกเลยค่ะ นี่น้ำที่หนึ่งแล้ว ล้างเลือดของปลาออกได้เลยค่ะ ล้างหลายๆน้ำนะคะ ทำให้ปลาของเราสะอาดแล้วก็ไม่ค่อยมีกลิ่นคาวค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ปลาเวลาไปทอดแล้วน้ำ ติดกระทะนะคะ ทำให้น้ำมันกระเด็น เดี๋ยวเราก็จะใช้แป้ง แป้งกรอบค่ะ มีคลุกนะคะ ไม่ให้น้ำมันของเรากระเด็นค่ะ การทำเมนูปลาทอดก็จะ ไม่ชอบตรงทอดที่น้ำมันและกระเด็นนี่แหละค่ะ แต่เราแป้ง เราใช้แป้งคลุกก่อนช่วยลดน้ำมันการกระเด็นของน้ำมันได้นะคะ นี่เราก็ทาให้ทั่วๆเลยค่ะ ทาแป้งให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้ปลาของเราออกมาสีสันสวยงามกรอบน่ารับประทานนะคะ นี่ เดี๋ยวเราคลุกแป้งไปเรื่อยๆเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คลุกแป้งเสร็จก็มาตั้งกระทะกันเลยค่ะ ใส่น้ำมัน ตอนนี้ยังไม่ต้องจุดแก๊สนะคะ เราใส่น้ำมันไปก่อนค่ะ หม้อก็จะดำนิดนึงนะคะ เพราะว่าหม้อก็จะใช้ไว้สำหรับทอดอย่างเดียวนะคะ ขออภัยในความหม้อดำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะใส่น้ำมันไปก่อนนะคะ มาเริ่มทอดกันเลยค่ะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่ให้หมดขวดเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้น้ำมันในการทอดปริมาณที่เยอะเพื่อให้น้ำมันท่วมปลาของเราค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะรอให้น้ำมันของเราเดือดหรือว่ามีความอ่าร้อนนะคะ เพราะว่าต้องใช้น้ำมันร้อนเท่านั้นนะคะ ในการที่จะเอาปลาลงค่ะ เพราะจะทำให้ปลาไม่ติดกระทะนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้ำมันของเราก็เริ่มเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเติมแป้งลงไปก่อนนิดนึงนะคะ เพื่อลดการกระเด็นของน้ำมันค่ะ แล้วก็คนนะคะ คนให้อ่าแป้งของเราแตกตัวนะคะ แล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ใส่ปลาลงไปทั้งสองชิ้นได้เลยนะคะ เพราะว่าน้ำมันของเราเยอะนะคะ เราเติมน้ำมันเยอะแล้วนะคะ แก๊สของเราหัวนี้เหมือนจะไฟอ่อนๆแล้วนะคะ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนเตานะคะ เดี๋ยวเราจะทอดให้กรอบอีกด้านหนึ่งแล้วค่อยกลับตัวปลานะคะ ตอนนี้บุ๋มก็ได้ทำการเปลี่ยนแก๊สแล้วนะคะ เปลี่ยนใช้เป็นอีกเตาหนึ่งนะคะ เพราะว่าแก๊สเราเหมือนจะอ่าหมดนะคะ นี่อันนี้ก็คือเดือดแรงแล้วนะคะ น้ำมันร้อนมากๆนะคะ เราก็จะรอให้อีกด้านหนึ่งนะคะ สุกนะคะ แล้วก็แห้งกรอบนะคะ แล้วเราก็จะมากลับกลับด้านนะคะ อันนี้น่าจะเริ่มเหลืองได้ที่แล้วค่ะ เราก็มากลับด้านกันเลยค่ะ ก็ต้องทำอย่างระมัดระวังนะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อนมาก กลัวน้ำมันจะ คว่ำหรือว่ากระเด็นใส่ตัวเราเนาะ นี่ สีสันน่ารับประทานมาก ตอนนี้ก็กลับมาอีกหนึ่งด้านไปแล้วนะคะ เราจะใช้เวลาทอดทั้งสองด้านก็คือ กลับสองครั้งนั่นเองนะคะ แต่ละด้านก็ทอดสองครั้งค่ะ เช็คดูแล้วก็ยังไม่เหลืองมากนะคะ รออีกแป๊บนึงค่ะ อ่า ได้ที่แล้วค่ะ เราก็มากลับอีกด้านหนึ่งกันเลยค่ะ การทอดปลาก็ไม่ยากนะคะ แต่ก็ไม่ง่ายเนาะ <laughs> ก็สนุกดีค่ะ ทำอย่างระมัดระวังนะคะ อันนี้ก็คือ
ขั้นตอนสุดท้ายนี้บุ๋มก็จะ
ใกล้แล้วค่ะทุกคน
เร่งไฟนะคะ ให้
เราก็
ปลานี่ถูกน้ำมันไล่น้ำมันออกนะคะ
ทอดให้เหลืองกรอบทั้งสองด้าน
ไฟแรง ก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ ก่อนก่อนที่เราจะตักขึ้นนะคะเราก็ต้อง
แล้วเราก็จะตักปลาขึ้นได้เลย
เร่งไฟรอบสุดท้ายให้แรงๆเลยนะคะ เพื่อที่จะไล่น้ำมันออกจากเนื้อปลานะคะ ทำให้เนื้อปลาของเราแห้งแล้วก็กรอบสวยน่ารับประทานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันเลยนะคะ นี่เหลืองกรอบมาก เรียบร้อยแล้ว สีสันก็สวยน่ารับประทานดีนะคะ ระวังนะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักเสิร์ฟใส่จานกันเลย ปลาทอดของเราก็กรอบน่ารับประทานมากเลยเลยเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้บุ๋มก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ